อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
จอมปั่นฟรีคิกฟุตบอลไทย อันดับ 1 อาทิตย์สุนทรพิษ กองกลางชาวขอนแก่น เติบโตมาจากอัสสัมชัญศรีราชา ก่อนโด่งดังเป็นพลุแตกในปี 2007 เพราะเท้าซ้ายของเขาทั้งยิงทั้งจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมชลบุรี FC คว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก รวมถึงเป็นส่วนสำคัญของทัพทีมชาติไทยชุดคว้าเหรียญทองในซีเกมที่นครราชสีมา ทุกวันนี้อาทิตย์ในวัยใกล้ 35 ปี ยังคงโลดแล่นอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมในไทยลีก 2 และมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดแห่งสยามประเทศ 2. ธีราทรบุญมาทัน ชื่อนี้การันตีคุณภาพไม่เพียงเฉพาะลูกฟรีคิกที่หวังผลได้ หากแต่เจ้าตัวยังสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้จากจังหวะโอเพ่นเพลย์ และแน่นอนว่าการคว้าแชมป์เจลีก 2019 กับโยโกฮาม่ามารินอส เขาได้ฝากประตูสวยๆให้แฟนๆได้ภาคภูมิใจ ลูกนิ่งของธีราทรนั้นเลื่องชื่อมาตั้งแต่เล่นให้กับอัสสัมชัญธนบุรี ที่ปั่นประตูงามๆ พาทีมคว้าแชมป์ลูกหนังขาสั้นมากมาย รวมไปถึงตอนที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาก็ซัดลูกนิ่งในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกทุกครั้งที่อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทอง โดยเฉพาะทีมปราสาทสายฟ้านั้นเคยเตะมุมเข้าประตูมาแล้วด้วย 3. ดัสกรทองเหลา หนึ่งในมิดฟิลด์ที่ถูกยกย่องให้ดีที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลไทย โด่งดังมาตั้งแต่เป็นนักเรียนที่พณิชยการราชดำเนิน อีกทั้งยังได้ฝึกฝนวิชาที่เยอรมันกับไกเซอร์สลาเทิร์น ก่อนย้ายไปโกยเงินดองที่เวียดนาม เรื่องลูกนิ่งของดัสกรนั้นขึ้นชื่อว่าแม่นยำราวจับวาง การเปิดบอลแต่ละครั้งของเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้เพียงเสี้ยววินาที อีกทั้งยังมีฟรีคิกปิดวิญญาณเอาไว้เป็นทีเด็ดยิงได้ในระยะหวังผล 4. ณรงค์ชัยวชิรบาล รอยต่อระหว่างปี 90 ไปจนถึงยุค 2000 ต้นๆ ณรงค์ชัยถือเป็นหัวหอกเรื่องฟรีคิกของประเทศ เพราะแต่ละครั้งที่เขาได้วางจงบางบอล ไม่ว่าจะยิงเองหรือเปิดให้เพื่อนร่วมทีม เพลย์เมเกอร์ชาวนครปฐมรายนี้นั้น หวังผลได้เกิน 80% โดยเฉพาะการได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ต้องบอกว่าที่เด็ดจากลูกตั้งเตะของแกนี่แหละ คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขา ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์เบอร์หนึ่งของสยามประเทศ 5. กรกฎ วิริยะอุดมศิริ จริงๆแล้วหมอนี่น่าจะได้รับการยกย่องมากกว่านี้หากไม่เกิดมาในยุคเดียวกับธีราทร เพราะเรื่องของการเปิดบอล หรือเล่นลูกฟรีคิก กรกฎทำได้ยอดเยี่ยมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าแบ็กซ้ายของโยโกฮาม่าเอฟ มารินอสเลยสักนิด ลูกเตะมุมที่ธีราทรเคยทำได้ในถ้วย AFC Champions League กรกฎก็ทำได้เช่นกันในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไป 4-2 เมื่อปี 2018 แม้ทุกวันนี้จะต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมบุรีรัมย์อย่างยากลำบาก แต่ถ้าว่าเมื่อไหร่ที่ปราสาทสายฟ้ามีหมอนี่อยู่ในสนาม ลูกฟรีคิกแทบทั้งหมดจะถูกเหมาโดยแบ็กซ้ายวัย 33 รายนี้นี่แหละ ใกล้จะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งแล้วในศึกไทยลีก 2020 สิงห์เจ้าท่ามีโปรแกรมเหลือ 15 เกม โดยจะประเดิมด้วยการบุกไปเจอสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันที่ 31 มกราคมนี้ ล่าสุดเซอร์คิโอ โซเรสให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้โควิด -19 กลับมาระบาดอีกครั้ง ขอให้ทุกคนปลอดภัย ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงไปที่แออัด และปฏิบัติตามคำแนะนำของศบค แน่นอนมันเป็นฤดูกาลที่ยาก แต่เราจะผ่านไปพร้อมกัน แฟนๆ ไม่ต้องห่วงขณะนี้เรายังคงซ้อมอย่างเต็มที่ตามโปรแกรมที่โค้ชวางไว้ เมื่อไทยลีกกลับมาแข่งอีกครั้ง ผมและเพื่อนๆทุกคนพร้อมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน